การครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆที่แสนสงบมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อดีน ดีนเป็นเด็กที่น่ารักแต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่เคยมีความสุขเลย เขามองไปรอบตัวมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองขาดขาดและขาดอยู่ตลอดเวลา เขามองเห็นคนอื่นหัวเราะเขาก็ยิ่งเหงาทุกวันของดีนจึงเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนท้องฟ้าที่มืดครึ้มตลอดไป จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่เขานั่งซึมอยู่ริมลำธารหญิงชราคนหนึ่งก็เดินผ่านมา เธอยื่นก้อนหินสีทองอร่ามก้อนเล็กๆให้กับดีน หนูจ๋านี่คือก้อนหินวิเศษ มันจะนำความสุขมาให้ถ้าหนูทำตามเงื่อนไขเดียวนี้ ทุกวันก่อนจะนอนขอให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับหนูในวันนี้3อย่างและจับก้อนหินนี้ไว้ในมือ ดีนรับก้อนหินมาเขาไม่เชื่อแต่ก็ลองทำตาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป1สัปดาห์ดีนเริ่มสนุกกับการหาความสุข เขานึกถึงข้าวเช้าอุ่นๆที่แม่ทำเสียงหัวเราะสนุกๆกับเพื่อนหรือแม้แต่การได้เห็นผีเสื้อตัวสวยบินผ่านไป ชีวิตของดีนก็เริ่มเปลี่ยนไปเขายิ้มบ่อยขึ้นเขาหัวเราะเสียงดังขึ้น แต่แล้ววันหนึ่ง ก้อนหินวิเศษนั้นหายไป ดีนตกใจมากเขารีบค้นหาหาและหาความรู้สึกหม่นหมองเก่าๆเริ่มกลับมาแย่แล้ว ความสุขของฉันหายไปแล้ว แต่ทันใดนั้นดีนก็หยุดนิ่ง เขาพบว่าแม้จะไม่มีก้อนหินในมือเขาก็กำลังนึกถึงสิ่งดีๆในวันนี้ได้ถึง5อย่างโดยอัตโนมัติ พลังวิเศษนั้นไม่ได้อยู่ที่ก้อนหิน พลังวิเศษที่แท้จริงอยู่ที่ตัวเขาเองต่างหากมันอยู่ที่มุมมองที่เขาเลือกจะมองเห็นคุณค่าของชีวิต ดีนเข้าใจแล้วความสุขไม่ได้อยู่ในการครอบครอง แต่มันอยู่ในมุมมองที่เราเลือกมองโลกต่างหาก